ท่านผู้ฟังทั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็พบกันอีก มาพบกันตอนต้นฉบับของหนังสืออันเล่นตอนที่8หนังสืออันเล่นเล่มที่5นะตอนที่8 เป็นตอนจบ หนังสืออันเล่นหนึ่งเล่ม ใช้บันทึกเสียง เพื่อเป็นต้นฉบับ8ตอน และเมื่อวานหน้าแรกก็ดี ตอนที่แล้วก็ตามตอนนี้ก็ตาม ก็เป็นวันที่26 ธันวาคม 2531 ก็เป็นว่า วันตอนนี้นะก็ให้ชื่อว่าตอนกรมหลวงชุมพรช่วยตำรวจ เป็นว่าเรื่องราวของท่านมีการช่วยมาก แต่ก็จะนำมาพูดเฉพาะบางตอนเพื่อเป็นตัวอย่าง มีปีหนึ่งอาตมาก็จำพ.ศ.ไม่ได้ เวลานั้นกำลังอยู่กับต๊อบ การที่มาอยู่วัดท่าทรงนิบรรดาท่านพุทธบริษัท จะเห็นว่าวัดใหญ่โตจะคิดว่าพื้นฐานของเขาดี เนื้อที่วัดเดิมจริงๆมี6 ไร่ และก็กุฏิที่มันจะมาอยู่มีกุฏิอยู่3 หลัง หลังที่ดีที่สุดก็คือหลังที่เจ้าวาดอยู่ อีก2 หลังที่อาตมาจะอยู่ได้ก็เป็นกุฏิทิพย์ นั่นก็หมายความว่านอนในกุฏิ กลางคืนเห็นดาวได้โดยไม่ต้องออกมานอกชาน เห็นเดือนเห็นดาวได้ กลางวันนกบินมาในอากาศก็สามารถจะเห็นได้เป็นกุฏิทิพย์จริงๆ คนเดินผ่านไปผ่านมาด้านนอกสามารถมองเห็นได้โดยไม่ต้องเปิดหน้าต่าง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าหลังคามันโปร่ง ฝาก็โปร่ง คุ้มแดดก็ไม่ไหวคุ้มลมก็ไม่ได้คุ้มฝนก็ไม่ได้ นี่สภาพของวัดท่าซุงเดิมจริงๆเป็นอย่างนี้ อาตมาที่มานี่ก็จะวาดให้นาปฏิมนต์มาเพื่อให้มีการช่วยวัดช่วยสร้างหอสวดมนต์และช่วยสร้างวัด เมื่อมาถึงแล้วก็ต้องปลูกกระต๊อบอยู่ประวัติเรื่องนี้ก็ของผ่านไป ให้ทราบว่าอาตมามาแล้ว มาอยู่กระต๊อบ แล้วก็มีทุนจริงๆมา100 บาท เงิน100 บาทยังไม่ได้สร้างวัด มาต้องซื้อข้าวสารซื้ออาหารกิน ต้องอาศัยบรรดาญาโยมพุทธบริษัทจังหวัดชัยนาทบ้างอำเภอมโนรมบ้างบางเคียนบ้าง แล้วก็คุณชุบคุณเจ้าอ้อนบ้าง และญาติโยมที่กรุงเทพบ้างช่วยเลี้ยงจึงมีชีวิตมาได้ ใครมาใครไปเขาก็ให้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีกำลังสำคัญในตอนต้น ก็คือพลอากาศเอกอาทรโรจนวิภาส และสิริรัตน์โรจนวิภาสเป็นปัญญาของคนอาทร จะหลวยวิดินทรีย์ แล้วก็พิมพาน้ำลืมนามสกุล รวมทั้งคณะของท่านทั้งหมดไม่ใช่เท่านี้นะถ้าเป็นคณะ ช่วยสงเคราะห์ให้มีชีวิตขึ้นมาได้ ในระยะนั้นก็มีตำรวจมาจากกรุงเทพท่านหนึ่ง มีทุกมากับภรรยากับเพื่อน แต่นายตำรวจท่านนี้จะชื่อว่าอะไร อยู่ที่ไหนมีงานประเภทไหนงานอาจจะบอกกันได้ แต่ชื่อขอปกปิด ที่อยู่ขอปกปิด แต่ว่าท่านผู้นี้มีความรู้ในด้านขีดเขียนออกแบบ ก็เป็นว่าท่านมาปรารภ มาถึงท่านก็ปรารภบอกว่าผมมีเรื่องเกิดขึ้น แต่อยากจะให้หลวงพ่อช่วย ก็ถามท่านว่าจะช่วยยังไง ท่านก็บอกว่าเขาจะขังผม ผมก็บอกกับเจ้านายกับผู้บังคับบัญชาว่าขอให้ขังแต่ชื่อก็แล้วกันไม่ขังตัว แต่เจ้านายก็ยืนยันว่าจะขังตัว เป็นอันว่าพูดกันสองสามคราวไม่รู้เรื่องท่านจะขังแน่ ผมเห็นท่าว่าจะไปไม่รอดถ้าขังผมก็แย่ อยากจะให้หลวงพ่อช่วย อาตมาก็มานั่งนึกในใจว่าตัวเองก็ช่วยตัวเองไม่ค่อยจะไหว ที่มีชีวิตอยู่ได้อยู่นี่ก็เพราะอาศัยลูกหลาน ช่วยสงเคราะห์ มีกินไปวันหนึ่งวันหนึ่ง ใครเข้ามาทำบุญก็นำเงินเข้าไปก่อสร้างเวลานั้นก็มีเล็กๆน้อยๆแล้วก็เงินที่คณะที่กล่าวมาแล้วให้มันเหลือกินเหลือใช้ก็นำไปสร้าง ที่อุทัยก็มีนนทานันทวงศ์อีกคนหนึ่งเป็นกำลังใหญ่เป็นเจ้าของโป๊ะ ก็ช่วยให้เงินให้ทองอยู่เสมอ ประคองชีวิตขึ้นมาได้แล้วก็สามารถค่อยมีทุนเล็กๆน้อยๆสร้างมาได้ตามลำดับ เป็นนั้นว่าท่านนายตำรวจผู้นั้นท่านบอกให้ช่วยอาตมาก็งง คิดว่าเราจะช่วยอย่างไงนะ วิชาความรู้ด้านนี้เราก็ไม่มีกับเขา เรียนมาโดยเฉพาะก็คือหนึ่งเรียนนักธรรมเรียนบาลี นักธรรมเรียนจบชั้นเอก นักธรรมเอก แต่บาลีเนี่ยเรียนต่อแต่เต็มที ถ้าเวลานี้ใครจะนำไปสอบบาลีก็ตกแง่ลืมกันหมดแล้ว บาลีก็เรียนเล็กๆน้อยๆกระจุ๋มกระจิ๋มความรู้ไม่มาก แต่ว่าวิชาความรู้พิเศษ การรักษาโรคก็ดี การช่วยสงเคราะห์คนที่รักกัน จะให้เขาเกลียดกันเขาเกลียดกันให้เขารักกันเขามีทุกข์ให้มีสุขมีสุขให้มีทุกข์ ประเภทนี้หลวงพ่อปานไม่ได้สอนมา ความจริงวิชาหมอท่านต้องการจะสอนแต่ไม่เรียน คาถาต่างๆท่านก็ต้องการจะสอนแต่ไม่เรียนไม่ชอบเรียน ในเมื่อถูกขอร้องแบบนี้ก็จนใจ นั่งนึกจะไปเหนียวหนึ่ง ท่านก็นั่งเฉยอาตมาก็นั่งเฉย แต่ความจริงการนั่งเฉยไม่ใช่เฉยอะไรคิดว่าจะหาทางใดเป็นที่ช่วยเหลือได้ ก็เป็นการบังเอิญอย่างยิ่ง เวลานั้นปรากฏว่าเทวดา5-6 ท่านเข้ามาพอดี มาถึงท่านก็ยืนแล้วก็ยกมือไหว้ขบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายผู้รับฟังและผู้อ่าน ได้โปรดทราบว่านี่เป็นเรื่องนิทานนะ ท่านผู้อ่านทุกคนอย่าลืมว่านิทาน นิทานเราจะพบเทวดาพบพรหมพบใครก็ได้ทั้งหมดนิทานที่ยัง พบในสิ่งที่ชาวบ้านเขาพบไม่ได้ก็พบได้เพราะมันเป็นนิทาน ก็บังเอิญมีเทวดา5 ท่านมาถึงยกมือไหว้5 ท่านนี่เป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราชทั้งหมด คือท่านทศรถ ท่านวิรุฬหก ท่านวิรุณปักท่านเวสสุวรรณและกรมหลวงชุมพร เวลานั้นกรมหลวงชุมพรยังเป็นอินทกะ ยังไม่ได้เป็นท้าววิรุฬหก ท่านมายกมือไหว้ก็เลยถามท่านเวสสุวรรณ ว่าเขาต้องการให้ช่วยเหลือแบบนี้จะมีทางช่วยเหลือไหม ท่านเวสสุวรรณท่านก็ยิ้มท่านบอกว่าผมขอ ตอบแทนอีก4 คน5 คนทั้งผมท่านบอกช่วยเหลือได้ เมื่อถามท่านว่าจะช่วยเหลือยังไงมีทางเขาแนะนำด้วย ท่านก็ชี้ไปที่กรมหลวงชุมพร เวลานั้นกรมหลวงชุมพรท่านมาใหม่ๆท่านแต่งตัวเป็นเทวดา มีชฎาแหลมเปียบแพรวพราวปนิยับ พอท่านเวสสุวรรณชี้บอกนี่คือกรมหลวงชุมพรเท่านั้นแหละ ภาพเทวดาก็หายไปภาพยศพลเรือเอกก็ปรากฏขึ้น เป็นพลเรือเอกแห่งราชนาวีไทย ท่านยิ้มท่านก็ยกมือไหว้ ถามท่านบอกว่าจะเมตตาช่วยได้ไหมท่านบอกได้ขอรับ เท่าที่มานี่ตั้งใจจะช่วย ก็เห็นว่าพระคุณเจ้าหมดทางแล้วอึดอัดเต็มที จึงได้ขอร้องท่านมหาราชทั้งสี่ว่ามาด้วยกันเป็นพยานกันและก็ช่วยกัน ท่านเวสสุวรรณก็บอกว่าทั้งสี่คนทั้งสี่องค์นี้ผมก็พร้อมช่วยครับ แต่หน้าที่เด่นจริงๆโดยเฉพาะเป็นหน้าที่ของกรมหลวงชุมพร ก็ถามว่าวิธีจะช่วยทำยังไง แต่บอกวิธีช่วยผมก็แบบธรรมดาธรรมดานะครับ แต่ว่าคนนี้เป็นนายตำรวจ และก็มีเงินเดือน ต้องขอเต็มอัตรา ถามว่าท่านจะขออะไรคิดว่าจะขอเงินเขาขอทองเขา ท่านบอกว่าไม่ใช่เงินไม่ใช่ทองไม่ใช่ของไม่เสร็จ คือหนึ่ง ข้าวปากหม้อหนึ่งถ้วย น่ากลัวมบรรดาท่านพุทธบริษัท แล้วกับรายการที่สองหัวหมูหนึ่งหัว เป็นนายตำรวจเป็นข้าราชการอย่าลืมนะ และเป็นคนชั้นดีเรียนมีสตังค์ตั้งแต่ข้าบดีขึ้นไปต้องใช้ตามนี้นะ แล้วก็หลังจากนั้นเวลานั้น ท่านยังเป็นอินทกะอยู่ท่านยังชอบ ไอ้เป้ในเวลานี้เลยแล้วนะ เธอบอกต่อไปก็มีไอ้เป้หนึ่งไห ท่านผู้ฟังทราบไหมไอ้เป้คืออะไร บางท่านอย่าสงสัยว่าไอ้เป้คืออะไรถ้าไอ้เป้มีและอีเป้มีไหม ก็ขอตอบว่าไอ้เป้คือน้ำตาลเมา ถ้าผู้ชายดื่มเซเขาเรียกว่าไอ้เป้ ถ้าผู้หญิงดื่มเข้าไปเซแล้วเรียกอีเป้ ก็ต้องมีทั้งอีและไอไม่เช่นนั้นก็คอนกัน รวมความว่าต้องการไอ้เป้หนึ่งไห แล้วก็ปลาหมึกปิ้งสักหนึ่งตัวเป็นกับไอ้เป้ ท่านก็หยุด ว่าตามปกติจริงเขาบนกันเท่านี้ บางคนก็บนแต่ไอ้เป้อย่างเดียว ท่านบอกว่าอีกสองอย่างนี้ผมก็ชอบแต่ไม่มีคนเขาให้ ถามท่านว่าอะไร ท่านบอกของหวานคือทองหยิบฝอยทอง และของคาวอย่างหนึ่งนั่นคือขนมจีน ที่เขามีไฟอะไรหัวปลีหั่นแล้วก็มีพริกเผา ก็ได้ความว่านั่นคือขนมจีนน้ำพริก ถ้าบอกขอแถมเขาที่เท่านี้จะได้ไหม ท่านบอกก็เลยถามเขา ถามว่าคุณเวลานี้เทวดาท่านมาห้าองค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านกรมหลวงชุมพรรับภาษาว่าจะช่วยท่านมหาราชทั้งสี่ก็รับช่วยถ้าเป็นหน้าที่กรมหลวงชุมพร ท่านขอตามนี้ ก็เป็นอันว่าคนที่ตายตำรวจที่มาเนี่ย ท่านก็ได้ทิพยคุยานไม่ใช่เล่นนะ ทิพยคุยานของท่านแจ่มใสดีมาก ท่านก็บอกว่าได้ขอรับแล้วท่านก็ นั่งนิ่งประเดี๋ยวท่านบอกท่านเห็นแล้ว เห็นเทวดาที่มาทั้งห้าท่านแล้ว แล้วผมก็ขอร้องแล้ววิธีขอร้องในบรรดาเทพพุทธบริษัทเขาไม่ต้องใช้เสียงกันแค่พูดด้วยใจ การพูดกับผีการพูดกับเทวดานี่ไม่ต้องใช้ปากไม่ต้องเสียงออกจากปาก ใช้ความรู้สึกของใจใช้ได้เลย ท่านบอกว่าขอร้องท่านแล้วเวลานี้ท่านรับผมจะจัดการตามนั้นครับ แล้วก็ท่านพูดถามว่าจะไปบนที่ไหนก็บอกตามใจเถอะ รูปปั้นหลวงพ่อก็มีรูปหล่อก็มีที่ไหนก็ได้ตามใจคุณ คุณจะบนที่ไหนเป็นหน้าที่ของคุณให้หาของง่ายๆก็แล้วกัน เธอก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นผมจะกลับไปบนที่กรุงเทพ ในที่สุดก็ไปบนเวลาบนอย่าลืมว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทต้องมีของครบ ถวายก่อน แล้วก็กราบเรียนท่านบอกว่าถ้าสำเร็จตามความประสงค์ ตามที่ต้องการก็จะถวายครั้งหนึ่งเป็นการแก้บน ครูความนายตำรวจคนนั้นก็รีบกลับ วันรุ่งขึ้นตอนเช้าของก็ครบเพราะในกรุงเทพหาของง่าย บนทันที และก็ถวายทันที ต่อมาได้ทราบจากนายตำรวจท่านนี้ท่านมาหาและบอกว่าไปที่น่าอัศจรรย์เป็นพิเศษครับ เมื่อบนเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็ไปที่ทำงาน ไปพบหน้าผู้บังคับบัญชาท่านนั้นก็คิดว่าวันนี้ท่านคงสั่งขังแน่ เพราะเป็นกำหนดวัน พอขึ้นไปแล้วก็ทำความเคารพท่านตามปกติ แต่ก็เป็นเรื่องแปลกที่ฟังเสียงท่านพูดมาครั้งแรก ท่านเรียกชื่อแต่อาตมาจะไม่พูดถึงชื่อ ว่าเองจงกลับบ้านได้ ฉันขังแกตามกำหนดเท่านี้ แต่ว่าจะไม่ขังตัวจะขังแต่ชื่อ ภายในกำหนดเท่านี้เองจงอย่ามาที่ทำงานนะถือว่าถูกขังไปแล้ว ประเดี๋ยวฉันจะถูกด่ามาทราบจากนายตำรวจทีหลัง พันตำรวจโทไพโรจน์ ท่านมาบอกว่าการขังในตำรวจครับโดยมากเขาไม่เคยขังกันเขาให้เกียรติ เขามักจะให้เป็นการขังอยู่ที่บ้านขังที่ชื่อกันถ้าไม่เต็มทีจริงๆเนี่ยเขาไม่ขังมาทราบทีหลังนะ เป็นอันว่าท่านผู้นี้ก็ไม่ต้องถูกขัง แต่ในที่สุดของวัน เมื่อครบกำหนดแล้วปรากฏว่าท่านก็แก้บนการแก้บนของท่านก็เลยบอกขอให้แก้บนที่สัตหีบ ท่านก็ว่าขนมจีนเป็นหับหาบไปเลย หัวหมูไหลหัวไก่ไหลตัว องค์เป้ว่าก็เป็นไหลไหลไห นี่ก็แล้วก็ ขนมจีนน้ำยาทุกอย่างน้ำพริกก็ไม่มีน้ำยา เป็นว่าว่ากันเต็มที่เขาถวายเต็มกันเต็มศักดิ์ศรีและเต็มความดีของกรมหลวงชุมพร เป็นนั้นว่าลูกช้างลูกแกะลูกแพะลูกกระบือของกรมหลวงชุมพรก็อิ่มกันไปแถวๆ นี่บรรดาท่านผู้ฟัง เป็นว่านายตำรวจคนนี้ท่านเป็นช่างเขียนออกแบบ ระหว่างที่ถูกขังชื่อก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำงานก็เป็นคนว่าง แต่ว่างจากงานราชการแต่งานส่วนตัวท่านไม่ว่างท่านเขียนออกแบบรวยไปเลย ถ้าเป็นงานส่วนตัวโดยเฉพาะ เป็นนั้นว่าที่การช่วยตำรวจนะหรือเวลา10 นาที ขอต่ออีกนิดหนึ่งจะได้จบเรื่องกรมหลวงชุมพร เรื่องกรมหลวงชุมพรมีมาก แต่ว่าขอยับยั้งไว้เพียงเท่านี้นะเอาอีกนิดหนึ่ง ตอนนี้มาก็เป็นตอนที่กรมหลวงชุมพรถูกโกง กรมหลวงชุมพรถูกโกงนี่ไปถูกโกงที่นี่เองไม่ยากแต่ความเรื่องมีมากเอาของงดเอาแค่นี้ ถูกโกงเพราะผู้หญิงคนหนึ่ง อยู่ที่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทที่เขตวัดปกครองคำเท่า ตอนนั้นอาตมาอยู่ที่นั่น หญิงคนนี้ปรากฏว่าลูกชายหายลูกชายเป็นวัยรุ่นอายุประมาณ18 ปี หายไป3 ปีไม่ยอมกลับบ้าน เธอก็มาขอร้องว่าอยากจะให้ลูกชายกลับ อาตมาก็เป็นเพียงตัวแทนเป็นคนบอก ตามที่พระเจ้าทรงตรัสว่าอาคาตาโรตถาคตา ตถาคตเป็นเพียงผู้บอกแล้วเธอทำได้ก็ได้ไม่ได้ก็เป็นเรื่องของเธอ แนะนำไปก็เลยแนะนำไปว่าคนหายนี่โยม เขาอาศัยกรมหลวงชุมพรกันนะ ถ้าบนกรมหลวงชุมพรแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะมา แต่ว่าจะมาหรือไม่มาแต่มาก็ไม่ยืนยัน เวลาบนโยมก็ใช้ของสักหน่อย ถ้ามาจริงๆก็ใช้ของมากๆก็แนะนำตามที่เขาทำกัน แต่ว่าเวลานั้นกรมหลวงชุมพรยังนิยมไอ้เป้อยู่ยังเรียกไอ้เป้ ก็เป็นว่าหญิงคนนั้นก็บ่น เวลาบนใช้เป้หนึ่งจอก ให้กราบเรียนกับท่านว่าในเวลาบนว่าถ้าลูกชายกลับมาจะถวายไอ้เป้สามไหนั่นแหละใจปั้ม เมื่อบนเสร็จปรากฏว่าลูกสามวันที่สามลูกชายมาถึงบ้าน ลูกชายมาถึงบ้านแกก็ดีอกดีใจ วันที่สามของลูกชายมาเธอก็แก้บน ที่จะลืมว่าเวลาบนเธอบนบอกไอ้เป้สามไห แต่เวลาแก้บนจริงๆบรรดาท่านผู้ฟังได้สังเกตเรื่องของคน แก้บนจริงๆปรากฏเอาไหมาตั้งสามไห ถ้าเอาไอ้เป้ใส่ไปไหละจอก อย่างนี้เรียกว่าเทวดาถูกมนุษย์โกง แล้วก็แก้บนท่าน เมื่อแก้บนเสร็จปรากฏอยู่เวลา3 วันได้จอกละวัน ลูกชายหายไปตามเดิม เมื่อลูกชายหายไปหลายวัน10 วันกว่าตามก็ไม่พบถามใครก็ไม่พบ ในที่สุดเธอก็มาถามอาตมาอีกว่าขณะที่บนกรมหลวงชุมพร บนแล้วลูกชายก็มาแล้ววันที่3ก็มาถึงบ้าน แต่ว่าพออยู่บ้านได้3 วันฉันหาของได้ฉันก็แก้บน พอแก้บนได้3 วันลูกชายหายไปอีกหายไป10 วันกว่าแล้วตามไม่พบ อยากจะทราบว่าถ้าจะตามใหม่เธอจะมาไหม ก็ถามเธอว่าเวลาเธอบนอะไร เธอก็เล่าให้ฟังถึงเวลาแก้ เธอเวลาแก้เธอก็บอกว่ามีคนข้างบ้านเขามาแนะนำคำว่าไหให้เอาไหมาตั้ง แต่ว่าของไม่จำเป็นต้องเต็มไหเอาใส่ไหและจอกก็ใช้ได้ถือว่าละหนึ่งไห มันเต็มไหหรือไม่เต็มไหก็ของในไห เธอก็ทำตามนั้นแล้วในที่สุดลูกชายก็หายไป ก็จึงได้บอกเธอว่านี่โยม มันไม่ไหวเสียแล้วเป็นเหตุเกินวิสัย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราบนหนึ่งไหและสามไห แต่ว่าใช้ไหและจอกปริมาณมันไม่ได้กัน อาตมาก็ไม่มีหน้าที่บังคับเทวดา เทวดาก็ไม่ใช่ลูกน้องอาตมา ฉะนั้นขอให้โยมที่โปรดทราบ ว่าต่อที่นี้ไปให้เป็นภาระของโยมอาตมาไม่รับรอง เด็กจะมาหรือมาจะบนท่านจะรับหรือไม่รับก็เป็นหน้าที่ของโยม ก็เป็นวันเลิกกัน นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน นอกจากนี้ก็มีอีกเยอะ เป็นอันว่าการแก้บนกรมหลวงชุมพรนี้แก้กันเกือบทุกวัน แล้วก็มีคนมาขอร้องให้ติดต่อกรมหลวงชุมพรทุกวัน แต่ก็เป็นความดีบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ทุกคนที่ก็ทำกันก็ไม่มีใครเขาโกงกรมหลวงชุมพรมีโกงอยู่รายเดียว ต่อมาเมื่อท่านวีรณหก ที่เป็นเจ้านายโดยตรงท่านเลื่อนไปอยู่พรหม กรมหลวงชุมพรเป็นอินทกะ เป็นเทวดาเตรียมการอินทกะนี่มีพันท่าน ก็ถูกเลือกให้เป็นวีรณหก เมื่อหลังจากเป็นเทวดาชั้นวีรณหกแล้วเป็นเจ้านายเขาเป็นหัวหน้าเป็นท้าวมหาราช ท่านก็มารายงานให้ทราบบอกว่าเวลานี้ผมเลื่อนเป็นวีรณหกแล้วครับ เป็นผู้บังคับบัญชาใหญ่ ต่อไปถ้าใครเขาจะบนผม การบนเหล้าก็ดีบนน้ำขาวก็ดีบนเอเป้คือน้ำตาลเมาก็ดีของดทั้งหมด ให้ใช้แต่ของบนธรรมดาธรรมดา อรบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนาเวลาก็ยังเหลือเยอะ ก็มาคุยกัน เป็นว่าเรื่องราวของหลวงพ่อก็ขอยับยั้งเพียงเท่านี้นะ เรื่องเทวดายังมีอีกเยอะเรื่องผีก็ยังมีอีก ยังต่อกันเรื่อยๆวันนั้นถือว่าตอนนี้ถือว่าจบเล่มที่5เป็นงวดเป็นตอนสุดท้ายของงวดที่5เมื่อเวลาเหลือประมาณ3 นาทีก็คุยกัน ถ้าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านหรือท่านผู้ฟังทุกคนอยากจะเป็นคนดีมีความสุข ให้ปฏิบัติในสังคหวัตถุ4ประการ สังคหวัตถุคือธรรมะที่พระเจ้าทรงสอน ธรรมะส่วนนี้ไม่ขัดคอกับขี้เมา คนกินเหล้าก็ปฏิบัติได้คนเจ้าชู้ก็ปฏิบัติได้ แต่ถ้าว่าบังเอิญปฏิบัติไปได้เข้าถึงความดีเขาก็ต้องเลิกเหล้าเพราะคนดี ก็เลิกเจ้าชู้นี่เป็นเรื่องธรรมดายังไม่ห้ามในตอนต้น กินเหล้าก็ปฏิบัติได้ คนเจ้าชู้ปฏิบัติได้ ความจริงศีลมี5 ข้อทำไมชอบพูด2 ข้อ ก็เพราะว่า2 ข้อในเวลานี้ยังเป็นสมัยนิยม ยังเป็นศีลที่บุคคลต้องการจะละเมิด อย่างกาเมสุมิจฉาจารในเวลานี้สะดวก หาไม่ยาก และสุดาและเมรัยก็สะดวกหาไม่ยาก อาตมาก็ไม่ตำหนิเป็นของธรรมดา เพราะเป็นของที่ทุกคนชอบของทุกคนรัก แต่ต้องการเอาธรรมะปฏิบัติให้ดีก็เอา4 อย่างคือ1ทานการให้ รู้จักสงเคราะห์ซึ่งกันและกันตามสมควรจะให้หนักนัก เอาแค่พอดีพอควรเราให้เขาเขารักเรา เขาให้เราเรารักเขา เนี่ยผู้ให้ยอมเป็นที่รักเขาบุคคลผู้รับ ในเมื่อเรามีคนรักเราก็มีความสุข ข้อที่สองปิยวาจาคือพูดดี พูดเป็นที่ถูกใจของบุคคลผู้รับฟัง เราพูดดีเขาชอบ เขาพูดดีเราชอบ ในเมื่อต่างคนต่างชอบกันแบบนี้มันก็เป็นความสุข มีแต่ยิ้มแย้มแจ่มใสก็หากันมีความรักกัน และต่อไปการช่วยเหลือการงานซึ่งกันและกัน ถ้าเขาทำไม่ไหวเราช่วย เราช่วยเขา เขาก็รักเรา ถ้าเราทำไม่ไหวเขาช่วย เขาช่วยเราเราก็รักเขา รวมความว่าการช่วยการงานซึ่งกันและกันตามกำลังก็เป็นปัจจัยเกิดความรักเกิดความสุข ต่อไปก็การไม่ถือตัวไม่ถือตน จะไปที่ไหนก็ตามวางตนเสมอเขาถือว่าเป็นเพื่อน เฮไหนไปหาไหนมา ทำอะไรก็ทำด้วยกันสนุกก็สนุกด้วยกัน ไม่เย่อหยิ่งจองหองไม่ถือฐานะไม่ถือตระกูล ไม่ถือหลักความรู้ว่าฉันรู้ดีกว่าถ้าถือแบบนั้นมันอด เป็นที่เกลียดของคน รวมความการไม่ถือตัวไม่ถือตนก็เป็นปัจจัยเกิดความรัก และเป็นไปในเมื่อคนรักมากแล้วก็มีความสุขฉะนั้นขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคน ที่นับถือพระพุทธศาสนา อันนี้เป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สอนไว้สำหรับฆราวาสที่ได้ปฏิบัติเพื่อความสุขของคน ถ้าอยู่คนเดียวก็มีความสุขอยู่หลายคนก็มีความสุข จะไปไหนก็มีความสุขเพราะมีคนรัก มีคนรักมากเท่าไรเรามีความสุขมากเท่านั้นขอย้อนอีกอย่างอีกทีหนึ่ง ว่าการปฏิบัติสี่ประการหนึ่งว่าหนึ่งรู้จักสงเคราะห์ซึ่งกันและกันด้วยวัตถุคือการให้ สองพูดดี สามช่วยเหลือการงาน สี่ไม่ถือตัวไม่ถือตน นี่แหละบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน ถ้าทุกคนต้องการความสุขจริง ให้ปฏิบัติในสังหวัตถุทั้งสี่ประการนี้ครบถ้วน ท่านปฏิบัติได้ครบถ้วนจริงๆขอยืนยันว่าตายจากชาตินี้ไปแล้วจะไม่เป็นคนมีแต่ความร่ำรวยตลอดทุกชาติจนกว่าจะเข้านิพพาน ด้วยกำลังของทานสองปิยวาจา ท่านเกิดทุกชาติจะมีวาจาเป็นทิพย์พูดอะไรใครก็เชื่อ สามการช่วยเหลือกันงาน เป็นเหตุบันดาลความทุกข์เรื่องความทุกข์ของเขาเราเกิดไปทุกชาติการงานจะสะดวกรูปร่างหน้าตาจะสวย และข้อที่สี่ไม่ถือตัวไม่ถือตนจะเป็นคนมีอำนาจวาสนาสูงจะเป็นที่ยอมรับนับถือของคนทุกคน อรบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนชักจะกลัวแล้วเพราะว่าเวลาหมด เกือบจะไม่ทันเวลาขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี